สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาเจอกันอีกแล้วกับ Bryan Tan Trip นะครับ โดยทริปนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวเกาหลีกันนะครับ และตอนนี้นะครับเราบินมาจากเชียงใหม่เนาะมาที่สุวรรณภูมิแล้วเดี๋ยวเราจะต่อเครื่องนะครับ ต่อไปที่เกาหลีนะครับ flight วันนี้เราบินกันตอนตี 2เลยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเราไปถึงเกาหลีเนี่ยเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างเราไปกันประมาณ 5 วันเลยนะครับ แล้วก็บินไปเกาหลีปุ๊บ เราจะไปเที่ยวที่เมืองโซลนะครับ แล้วเราก็จะบินต่อไปที่เกาะแชจูด้วยนะครับ วันนี้ก็ตามกันเลยครับ เราบินกัน flight ตี 2นะครับ โดยประมาณ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เราก็ รอที่จะบินนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามารองท้องกันก่อนนะครับ ด้วยอาหารฟาสต์ food นะครับ เป็นซับเวย์กับแมคโดนัลล์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ต้องใส่ตัวนี้นะครับ ในการนอนใส่แบบนี้นะครับ เราก็จะทำให้แบบว่าคอเรา สบายขึ้นตอนนอน ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะหลับแล้วนะครับ ยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับที่ กรุงโซล เหมือนใช้ dolly เหมือนมี dolly ตอนนี้เราอยู่ใน รถไฟฟ้านะครับ ก็เราจะนั่งรถไฟฟ้านะครับ ไปที่โรงแรมนะครับ เราจะเอาของไปไว้ที่โรงแรมก่อนนะครับ แล้วก็ รถไฟฟ้าที่นี่เนี่ยเราจะเสียกันคนละ 4,000 วอนนะครับ แล้วก็4,000 วอน 4 คนเท่าไหร่ 4 4 16 16,000แต่ถ้าเกิดเรานั่งแท็กซี่ไปเนี่ยเราจะต้องเสียประมาณ 70,000 วอนนะครับ <laughs> เราก็เลยบอกว่านั่งรถไฟฟ้าจะถูกกว่านะครับวันนี้เรา ส่วนตัวนี้นะครับเป็น Wi-Fi นะครับ Pocket Wi-Fi เราเช่าติดต่อมาตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยแล้วนะครับเราเสียค่าตัวนี้ไปประมาณ 1,500 บาทนะครับใช้ได้4คนจริงๆใช้ได้4-6 คนใช่ไหมครับ4-6 คนแต่ว่าเรามา4คนแล้วก็หารกัน โอเคนะครับสะดวกแล้วก็มันเล็กนิดเดียวเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเขาแถ <coughs> มตัว การ์ดรถไฟฟ้ามาด้วยนะครับ เรื่อย ดีใจอะไรเบอร์นั้น
ของเยอะมากแต่ไม่รู้ว่ามันถูกกว่าหรือเปล่ามันถูกกว่าไทยหรือเปล่า
ต้องไปซื้อแถวโซนเมงดง เมงดงจะมีร้านเครื่องสำอางเยอะ
ไม่ มีขี้อะไรด้วยเหรอ
ตอนนี้นะครับเรามาต่อรถไฟฟ้านะครับเพราะว่ามันต้องต่อเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> จะเห็นได้ว่าร้านขายเครื่องสำอางเนี่ยเยอะมากนะครับ มีอยู่เต็มข้างทางเลยนะครับจะมีเรื่อยๆด้วยเยอะกว่าร้านขายอาหารนะถ้าเมืองไทยนี่ร้านขายอาหารนำมาก่อนนะ ที่นี่เนี่ยเน้นเครื่องสำอางตอนนี้เราออกมาสัมผัสบรรยากาศข้างนอกแล้วนะครับ ตอนนี้อากาศดีมากนะครับอากาศประมาณ สัก
20 25 24 24
ประมาณสัก 24-25นะครับอากาศแบบเหมือนเวลาเราเดินอยู่ในห้างนะครับแล้วก็ไม่หนาวมากนะครับตอนนี้นะครับเราเลี้ยวเข้ามานิดเดียวนะครับจากสถานีรถไฟฟ้าเราก็จะเจอโรงแรมนะครับเราพัก Holiday Inn Express อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราเอากระเป๋ามาฝากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานเราจะเข้าเช็คอินนะครับเข้าห้องได้ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เนาะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทานอาหารนะครับหาอะไรทานในร้านนี้กันนะครับ เพราะเราเห็นคนเยอะนะตอนแรกเราก็ มีรูปแบบรูปเชฟได้ออก
This and this one for two person.
이 two person. 그러니까 three.
เคร่งเครียดกับการสั่งของนะครับ เพราะว่าคุยไม่รู้เรื่อง <laughs> มีน้ำให้ฟรีด้วยนะครับเป็นน้ำมาจากโคคาโคล่า
คาโคล่านี่
เสิร์ฟโดยคณิตวีมาแล้วนะครับ เป็นข้าวไข่ดาวแล้วก็สาหร่ายแล้วก็เป็นน้ำซุปกิมจิ
อะไรไม่รู้
เป็นแบบว่าอะไรนะ น่าจะเป็นแกงกิมจิต่างๆนะครับเป็นอาหารเกาหลีนั่นแหละเราก็ไม่รู้ชื่อเมนูหรอก ก็เป็นผักกับพริก ต้องเสร็จ bryan tan แน่ๆ ไม่ใช่เซล
อันนี้น่าจะเป็นของเนื้ออันนี้จะเป็นของเนื้ออันนี้น่าจะเป็น
มันเป็นสองคนน่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อันนี้สองเป็นสองคนนี้เป็นเนื้อ
โอ้เป็นกระทะเหล็ก
กินซุปแล้วกัน
อันนี้ก็เนื้อใช่ไหมคะ
ชิมน้ำซุปก่อน
ใครอยากพี่กิน
อ่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังแล้วกัน เหมือนแกงส้มบ้านเราที่ไม่ส้ม แล้วก็ใส่งาดำเข้าไป กลิ่นเหมือนข้าวหนึบงาข้าวคลุกงาของภาคเหนือนึกออกไหม กินกับข้าว
นี่อะไรอ่ะ
มันฝรั่ง เขาบอกอาหารเกาหลีเผ็ดเจอ bryan tan เข้าไป ผักกาดดอง
กิมจิดี
ก็ไปกินอันนี้สิถ้าไม่อยากผอมอ่ะหมูผัดกิมจิ มันล้วนๆเนื้อล้วนๆ
เออ ที่ไปกินอ่ะ
เออ
หอยจุ๊บอะไรอ่ะ
แต่เราต้องไปกินไข่ซุปกับหมูผัดกิมจิให้ได้ เนื้อย่างเกาหลี อะไรอีกอ่ะ บะหมี่เส้นดำต้องไปกินเขาบอก
อืมนี่น่าจะหมู
เป็นพริกเลยดีกว่าเรามาดูว่าพริกเกาหลีจะเผ็ดไหม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด คือกินเล่นได้
เรื่องมันเดินทางยากนะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ เราจะไปเที่ยวพระราชวังเคียงบกนะครับ ก็จะเป็นที่ที่ must have ที่เราจะต้องไปเที่ยวที่เกาหลีนะครับ ตอนนี้เรามาถึงพระราชวังเคียงบกแล้วนะครับ แดดจ้ามากนะครับ แต่ก็ไม่ร้อนมากนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูนะครับ การแสดงเปลี่ยนเวรยามนะครับ
지금 무대 중앙에 출연자들이 착용한 옷은 조선 전기인 15세기 복식으로 이 행사를 위해 공연을 바탕으로 제작되었습니다.
The costume the actors are wearing is a 15th century uniform, which was manufactured according to various historical research.
ประเด็นคือแบบ
지금 보시는 장면은 수문들이 수영장의 균형을 잡고 신록의 움직임에 맞춰 이동 대형으로 배치되는 모습입니다.
The gay guards are being placed according to the commands.
นะครับ ตอนนี้เราเดินมาตรงถึงบริเวณศาลากลางน้ำนะครับ แต่เราไม่ได้มากับทัวร์ไกด์นะ เราก็เลยจะไม่รู้ว่าแต่ละศาลาเนี่ยคืออะไรยังไง แต่เราพามาดูความสวยงามของพระราชวังเคียงบกนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ แต่ว่าเขาจะให้เราดูแค่ภายนอกนะครับ ข้างในก็จะไม่ได้แบบเปิดให้ดูหรืออะไรยังไงนะครับ ตรงโซนนี้อาจจะคุ้นเคยนะครับ ถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีเนี่ย จะเห็นคนเดินจากกำแพงตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ ดูกำแพงตรงนี้สิ original จริงๆ เป็นสระน้ำแล้วก็มีวิวภูเขาสวยงาม เราจะไปหมู่บ้านบกชงนะครับ เป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ หมู่บ้านเก่า เราก็จะมาหา กาแฟกินก่อน การาตี้แจดอง เข้ามาร้าน มีแอร์เย็นๆ ตอนนี้นะครับ
วานิลาลาเต้
วานิลา แล้วก็พี่ออมสั่งเป็น น้ำมะนาว ชามะนาว แล้วก็มีชีสเค้กมานะครับ เป็นไง
นี่ว่าโอเคนะ
ร้านต่างๆเล็กๆนะครับ เยอะมาก แล้วก็ผู้คนที่เกาหลีเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่าเขาชิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงที่โซนแถวๆโรงแรม หรือว่าโซนเนี้ย เขาจะชิลๆกันนะครับ เดินช้าๆ เนิบๆนะ ก็ตรงโซนนี้นะครับ เป็นซอยที่เราเดินเข้ามา จะมีสถาปัตยกรรมหมู่บ้านที่ดูโบราณนะครับ เก่าแก่มากๆเลย ซอยเล็กๆ น่ารักน่ารัก นี้เราพาปลาเอื้อยนะครับ มาเช่าชุดพระมเหสี แห่งเมืองโชซอนนะครับ ที่นี่เขาก็จะเช่าชุดกันแบบว่าไปเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเป็นธุรกิจที่แบบเฮ้ยนักท่องเที่ยวอยากใส่กันจริงๆนะครับ ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงซอยตรงบกชงซอย 11 นะครับ ก็สวยงามมากนะครับ เดินขึ้นเขามาเรื่อยๆ เป็นคนโซนที่คนเยอะมากน่าจะเป็นโซนที่สวยมากๆอีกที่หนึ่งนะครับ เราต้องมาดูกัน หรือไม่ก็คือมันคือจุดสูงสุดอ๋อมันคือเส้นหลักที่เขามาถ่ายรูปกัน นี่ก็เป็นเส้นหลักนะครับ ที่เราเดินกันนะครับ สวยมาก นะครับโซนนี้นะครับจะมีร้านน่ารักน่ารักเยอะมากเลยเดี๋ยวพาไปเดินดู นี่นะครับ เป็นร้านที่แบบเป็นกึ่งแกลเลอรี่นะครับ เยอะมาก เหมือนนิมมานนะครับ ที่เชียงใหม่ จะเป็นร้านชิคๆเก๋ๆ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมนะครับ โดยแท็กซี่ เพราะเราเดินไม่ไหวกันละ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไป แท็กซี่รู้จักหรือเปล่า แท็กซี่ต้องใช้แว่นขยายนะครับ ในการส่อง ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วนะครับ เมื่อกี้ถ้าค่าแท็กซี่นะครับเขาคิดอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 วอนนะครับ 3 กิโลเมตรเนาะ ตอนนี้แสงดีมากเลย ดูสวยงาม
เอาป่ะ
17:14 ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันนะครับว้าว เป็นห้องเล็กๆนะครับ เหมือนที่สิงคโปร์เลย แต่ว่าสิงคโปร์ดีกว่า นะ แต่สิงคโปร์ก็แพงที่นี่ถูกนะครับ 4 คืนตกคนละประมาณ 6,000 กว่าบาท ก็นะครับห้องน้ำก็เป็นแบบว่า สะอาดสะอาดนะครับ เรียบๆ